คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ได้นำสูตร หน่วยบนชนสองสูตรนะครับแล้วก็ชนตัวเดียวด้วยนะครับสองสูตร เอามาฝากท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางต่อไปนะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับสูตรที่หนึ่งคำนวณยังไงสูตรที่สองคำนวณยังไงมาดูนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกหลักพันสองครั้งบวกหลักสิบสองครั้ง บวก หลักสิบหมุนครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกหลักร้อยหมุนครั้งที่สาม สองครั้งแล้วก็บวกแปดคงที่นะครับแล้วก็จะได้เลขเด่นตัวเดียวนะครับเป็นหลักหน่วยบนนะครับหนึ่งตัว ต่อมาสูตรที่สองใช้หลักแสนหนึ่งครั้งบวกหลักพันสองครั้งบวกหลักร้อยสองครั้ง บวก หลักร้อยหมุนครั้งที่สอง ห้าครั้งและก็บวกสามคงที่นะครับ แล้วก็จะได้ หลักหน่วยตัวเดียวนะครับ ทั้งสองสูตร ก็ ชนกันหรือไม่ก็มาดูนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งกันเลยนะครับงวดที่หนึ่งสูตรที่หนึ่ง เก้าหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้า สี่สองเป็นแปด หกสองได้สอง สี่หนึ่งได้สี่ หก เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสองเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสี่เป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกหกเป็นสามสิบแปด สามสิบแปดบวกแปดก็เป็นสี่สิบหกนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหกนะครับตัวเดียวนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่สอง เก้าหนึ่งเก้า สี่สองเป็นแปด แปดสองสิบหก สองห้าเป็นสิบ เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสามก็เป็นยี่สิบหกนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหกนะครับทั้งสองสูตรชนกัน นะครับ ที่เลขหกตัวเดียวนะครับ ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือ สาม ห้า หกนะครับหลักหน่วยก็คือหก งวดต่อมานะครับ ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก สองได้สอง ห้า สองได้ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งได้หนึ่ง ศูนย์ สองได้ศูนย์ ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหก ต่อมาสูตรที่สอง ห้า สอง หก ศูนย์ ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามก็เป็นยี่สิบหกนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหกนะครับตัวเดียวกันนะครับก็ชนกัน ตัวเดียวนะครับ ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือหก สี่ หกนะครับหลักหน่วยก็คือหก งวดต่อมานะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง แปด สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่งได้หนึ่ง สาม สองได้หก เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกก็เป็น สามสิบ สามสิบบวกแปดเป็นสามสิบแปดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแปด ต่อมาสูตรที่สอง ศูนย์ หนึ่งได้ศูนย์ สี่ สองได้แปด หก สองได้สอง ห้า ห้า ยี่สิบห้าได้ห้า แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามก็เป็นสิบแปดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแปดนะครับชนกันอีกนะครับทั้งสองสูตรชนตัวเดียวก็คือแปด ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือเก้า เจ็ด แปดนะครับหลักหน่วยก็คือแปด ก็เข้าที่เลขแปดนะครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมา แปด หนึ่งเป็นแปด เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด หก สองได้สอง เจ็ด สองได้สี่ สาม หนึ่งได้สาม สอง สองก็ได้สี่ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็น สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่เป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสามเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกยี่สิบสี่บวกสี่ก็เป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกแปดก็เป็นสามสิบหกนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหก ต่อมาสูตรที่สอง แปด หนึ่ง แปด หก สองได้สอง เก้า สองได้แปด ห้า ห้า ยี่สิบห้าได้ห้า แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสามก็เป็นยี่สิบหกนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหกนะครับก็ชนกันตัวเดียวที่เลขหกเหมือนกันนะครับ ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือหก เก้า หกนะครับ หลักหน่วยก็คือ หก งวดต่อมานะครับ ศูนย์ หนึ่งได้ศูนย์ ห้า หนึ่งได้ห้า เก้า สองได้แปด เก้า สองได้แปด สาม หนึ่งได้สาม แปด สองได้หก ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสามเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกก็เป็นสามสิบ สามสิบบวกแปดก็เป็นสามสิบแปดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแปด ต่อมาสูตรที่สอง ศูนย์ หนึ่งได้ศูนย์ เก้า สอง สิบแปดได้แปด หก สอง สิบสองได้สอง ห้า ห้า ยี่สิบห้าได้ห้า แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามก็เป็นสิบแปดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือแปดชนกันอีกนะครับที่แปดตัวเดียว ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือแปด เก้า แปดนะครับหลักหน่วยก็คือแปด อ่ะทีนี้มาดูงวดนี้กันนะครับซึ่งเป็นงวดประจำวันที่สิบหก เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะครับ ว่าจะชนกันหรือไม่นะครับ ชนกันหรือเปล่ามาดูนะครับตัวเดียว สาม หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สองได้ศูนย์ เก้า สองได้แปด สอง หนึ่งได้สอง หนึ่ง สองได้สอง สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ด บวกสองเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกแปดเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ดนะครับ ตัวเดียวนะครับคือเจ็ด ต่อมาสูตรที่สองนะครับ สาม หนึ่ง สาม ห้า สองได้ศูนย์ แปด สองได้หก สาม ห้า สิบห้าได้ห้า สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ดนะครับก็ได้เจ็ดอีกนะครับงวดนี้ก็ชนกันที่เลขเจ็ดนะครับ ชนกันอีกแล้วนะครับ จะมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ ต้องใช้วิจารณญาณนะครับ ชนกันก็ใช่ว่ามันจะมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เพียงแต่ว่ามีโอกาสมามากกว่าที่ ไม่มานะครับเพราะฉะนั้นขอให้ท่านผู้ชมนั้นใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนำไปพิจารณาให้ดีนะครับก่อนนำไปลงทุนนะครับ งวดนี้เป็นงวดประจำวันที่สิบหกนะครับ เดือนพฤศจิกายน หกแปดนะครับ เอาละเจ็ดตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ นำไปพิจารณาดูนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับสวัสดีครับ